พร้อมเริ่ม เด็กๆ 1 2 3สวัสดีค่ะ
แต่เพิ่งจะดู
วันนี้มาทำอะไรลูก
บวกลบ
บวกลบเลขนะครับ เป็นของจีนนะ ของแชมเปญกับมาโปจะเป็นเลข 3 หลัก
อันนี้เขาเขียนว่าบวกลบเลข
บวกลบเลขส่วนน้องเชอเนี่ยจะเป็นเลข2หลักนะครับ เพราะอยู่อนุบาล2
อันนี้ก็2นะ
ใช่2หลักกับ3หลักผสมกัน
เชอมี 3ไหมเชอไม่มี3
ทีนี้ พี่โปรด
มี 3
เราจะเน้นไปที่พี่โปรดกับพี่แชมนะครับ
มีแล้ว
เพราะว่าน้องเชอยังเรียนไม่ถึง พี่โปรดจิ้มมา1ข้ออยากทำข้อไหน
พ่อ ดูน้องเชอ
พี่แชมจิ้มมา1ข้ออยากทำข้อไหน
โอเคเปิดค่ะ
ไหนทำข้อไหน
โอ้โห
ยากนะ เพราะว่ามีแบบนี้นะ
มีเอาแล้ว
แล้วก็มีแบบนี้ แล้วก็มีแบบเลข3หลักด้วยนะครับ
ไม่เอาแล้ว
เลือกมาจ้า อยากทำข้อไหนให้พ่อดูเลือกมาเลย
หน้าแรก
แชมเปญจิ้มมาข้อไหน
หลับตา
หลับตาจิ้ม 1 2จิ้ม ยังจิ้มไม่ได้ยังจิ้มไม่ได้ จิ้มข้างนอก
พ่อเจ๊ของน้องเซอร์นะคะขอหลับตาจิ้ม
น้องเชอได้อะไรลูก ได้อะไรหลับตาจิ้มเอาไหน
ได้
อ่านพ่อเจ๊น้องเจ๊ขอหลับตาจิ้มเอามา
โอเคเดี๋ยวขอ ได้หลับตาจิ้ม
พ่อเจ๊น้องเจ๊ได้อันนี้
โอเค
พ่อขอใหม่
ขอใหม่โอเค
เย่
อ้าวมาจิ้มข้อไหนแชม
มันจะคือข้อนี้
พี่แชมข้อไหนลูกอ้าว
มันจะข้อนี้
อันนี้ใช่ไหม22บวก 36
หยุดดูแล้ว
ตอบ
8
อ้าว
ไอ้เจ๊คือหลับแล้ว
เมื่อกี้จิ้มข้อนี้ไม่ใช่เหรอเอาข้อนี้เอามา
อันนี้ก็ 18 8
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ 8เท่าไหร่62บวก24ทุกคนช่วยกันคิด
6
ถูกต้องเก่งมากพี่แชร์
ของเธอคนนี้
เชอ
น้องเชอข้อไหนน้องเชอ3บวก 2บวก 3
2 แล้ว
1
2 แล้ว
2
1บวก2 บวก7ได้เท่าไหร่
3
7 แล้ว
5 5
5เหรอ
7
ใช่เหรอ
แล้วก็ 5
7แล้วอะไร
ไหน พ่อชูนิ้วให้ 1เช
8
อะไรอีก
1
อนับมือพ่อ1บวก2ปึ๊บปึ๊บ
7
7 3
เป็น3 เป็น3แล้วบวกไปอีก7 1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่เอาใหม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 ่
7
7แล้วอะไร
เดี๋ยวตอนนี้จะสอนการบ้านเชอเอาใหม่นะ
7 แล้วก็ 9
10
1นับนิ้วพ่อ1บวก 2 บวก
1 2 3
3 3บวก7 4 5 6 7 8 9เขียน
5 6 7 8 9 10
10
very good
1ก่อนเหรอ
0 1 กับ 0
1 เลข1กับเลข0ต่อไปมาโปรดจ้ามาโปรดข้อไหนครับ
มาปวดงงแล้วไง
มาโปรดเอาข้อไหนเมื่อกี้บอกพ่อเลือกใหม่ได้เลือกใหม่ได้ เลือกใหม่ได้ลูก
มาโปรดเอาข้อไหน
เครียดเลยเหรอเอาบวกหรือเอาลบเอาข้อนี้นะ26 ลบ 10มาโปรดเริ่มครับ26 ลบ 10ค่อยๆคิด
6 ลบ 0 2 ลบ 1
26 ลบ 10ได้เท่าไหร่
ต้องทำจากข้างหลังก่อนเผื่อมีขอยืม
ได้ไหม ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบพ่อรอได้
โอ้ย
พ่อรอได้สบายมาก
6 ลบ 0
ผิดก็ไม่เป็นไรนะผิดก็แก้ใหม่ได้ลูกผิดได้ไม่เป็นไรน้องเชอเลือกข้อต่อไปรอเลยลูก ได้ไหม
แล้วก็หลับตาสี
เอาข้อใหม่ไหมล่ะ อันนี้มันเป็นลบ
ข้อแล้วก็ข้อนี้ คนนี้นะ
นี่เอาบวกดีกว่ามาโปรดจะง่ายหน่อยลูกพ่อเอาข้อนี้ให้มาโปรดได้ไหม39
แล้วก็จะ
บวก 10จำเป็นอย่าบอกเพื่อนนะลูก
9 บวก 10
39 บวก 10 3 บวก 1เป็นเท่าไหร่
49
ได้แล้วเขียนเลยลูก49ตาแชมป์เลือกข้อใหม่รอเลยลูก
เห็นแล้ว
เยี่ยมมาโปรดเลือกข้อใหม่รอพ่อเลย
แล้วก็คู่นี้
พี่แชมป์เอาข้อนี้22 บวก 36เริ่ม
แป๊บนึง
สติก
คำตอบเท่าไหร่
ขอคิดก่อนลืมข้อนี้แล้วเขียนข้อนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
3 บวก 3 6 ลืม
2 บวก 3ไม่ใช่3 บวก
ขอยืมยางลบหน่อย
3 ยืมยังลบหน่อยน้องเชอเลือกข้อต่อไปรอเลยลูกมาโปรดเลือกข้อต่อไปเลย
ข้อนี้
บวกรอเลยก็ได้
นึกว่าสูตรคูณทำสูตรคูณเยอะที่โรงเรียน
บวกรอเลยลูกนึกว่าสูตรคูณ อ๋อนึกว่า2 3 6
พ่อเจ๊กเขาขอหลับตาเลย
อันนี้เป็นบวก ได้ยังได้ยังได้ยังเนาะคำตอบที่ถูกต้องคือ58
แล้วข้อนี้
เขาดูกลับด้านนะ
ดูกับด้านเชอข้อไหนจ๊ะ
ข้อนี้
ข้อนี้นะน้องเชอนับดูนูมือพ่อนะลูก
1 1 3
เป็นเท่าไหร่ลองตอบเองก่อน
1 บวก 1ได้
1 บวก 1เป็น 2 2 บวกเดียว2
2
บวก
โอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ น้องเชอ1 บวก 1เป็น2 2 บวกอีก3เป็น1 2 3มีกี่นิ้ว
5
เขียนเลยเยี่ยม
5ตัวเดียวเห็นไหม
มาโปรดเอาข้อไหนจ๊ะ
เก่ง
มาโปรดเอา3เอาข้อนี้เหรอ
เอาอันนี้เพิ่ม
ข้อบนโอเค
เชอเอาตรงนี้เพิ่มได้ไหมมันสั้น
25 บวก 15 เริ่มครับ
เอาเพิ่มอีกได้ไหมมันสั้นเกิน รู้ไหมที่โรงเรียนพี่เขียนได้แค่นี้
พี่แชมป์เลือกข้อต่อไปรอเลยครับ
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ได้ไหมใจเย็นๆลูกค่อยๆบวก
คุณครูจะมาสอนน้องเตอร์แขนนะ
ค่อยๆบวกไม่ต้องรีบใจเย็นๆ พ่อไม่เฉลยด้วยนะ
ฉันจะเขียน เด็ก ความไม่ได้เขียนแบบนี้ก็ให้เขียนแบบนี้ดู
ขอลบหน่อยไม่มี
มา
พี่แชมป์เลือกข้อต่อไปรอเลยลูก
คาก่อน
40
เขียนเลยครับเก่งมาก25บวก15คำตอบคือ40ติ้งติ้งติ้ง อ้าวกลับมาที่เชอก่อนพี่แชมป์ยังไม่พร้อม พี่เชอข้อไหนลูก
หายังไม่เป็นก้อนเลย
พี่เชอข้อไหนลูกจิ้มให้พ่อหน่อย
เจอความมีสีก่อน
เอาพี่แชมป์ก่อนพี่แชมป์มาลูกเอามาเปิดเลือกข้อต่อไปเลยลูกเลือกเปิดเลยชอบอันไหนเลือกมา
มาแล้ว
มาแล้วพี่แชมป์มาพี่แชมป์ข้อไหน
อาโล
ฮัลโหล
ก่อนดูกระเป๋านี้ก่อน
กำลังดูอุปกรณ์เพิ่มนะครับ
อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริมนะครับ
แล้วก็เอ่ยกอไก่
เสริมเสริม
เล่มนี้นะ
ด้วย
เล่มละเท่าไหร่นะ45 บาทมั้งครับ45 บาท เอาข้อไหนจิ้ม32บวก21ใช่ไหม
ใช
ใจ่เย็นๆค่อยๆทำไม่ลบ โอเคคำตอบ53ถูกต้องน้องเชอมา
หลับตาใช่ไหม
น้องเชอข้อไหนครับพ่อช่วย ข้อไหนเลือกมา
หลับตาใช่ไหม
1 2 จิ้มโอเค5บวก2บวก2พ่อนับมา5นิ้ว
ตั้ง ห้าแล้ว
บวกไปอีก2บวกไปอีก 2
3 4 5
ช่วงนี้เลขอะไร
ไม่ใช่ กี่นิ้วนับ
2กับ5
นี่เอานิ้วน้องเชอมานับมือพ่อ
ห้า
มีกี่นิ้วนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ห้า เก้า
เลข9เห็นยังไงครับ เขียนให้ถูกหัวนะโอเคมาโปรดครับเอาข้อไหนจ้า
สมบูรณ์อยู่สมบูรณ์
ที่โรงเรียน
มาโปรดเอาข้อยากเลยเหรอ ยากนะเนี่ย
มันมีแบบนี้กับแบบนี้
19บวก 66 ทุกคน มาช่วยกันคิด
ง่ายมาก
เริ่มลูก
85มาโปรด
จริงมากคิดได้แล้วเหรอ เขียนเลยสุดยอดไม่ต้องทดด้วยเหรอ
ไม่ทด
เก่งมากสุดยอดไปเลยแชมเปญเอาข้อไหน
คนนี้
25บวก24
49
น้องเชอข้อไหน
ง่ายกระติ๋วหริว
หลับตา
หลับตาเลือก
จิ้ม
อ้าวน้องเชอนับมือพ่อนะ6ใช่ไหม6
7 6
สี่
อ๋อ
6 6
คำตอบคือ7ถูกแล้วมั่นใจเก่งมาก6บวก1บวก0ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้
7
ผิดข้อ
จะเอาข้อนี้ นั่นแหละเขียน7
มาลบก่อน
โปรดข้อไหนจ๊ะ
เอง
เห็นไหมทางนี้ก็ได้นะ
นี่
16บวก 18ใช่ไหม 13บวก 18ใช่ไหมลูกเอามาเริ่ม
เป็นอะไร เธออันนี้มันลบสี
ใจเย็นๆ
เนี่ยลบสีตัวนี้
13บวก 18น้องๆทุกคนคิดซิได้เท่าไหร่
สีเลอะ สีเลอะเท่าไหร่
13บวก18พี่แชมป์คิดเลขรอเลยลูกโจทย์ข้อไหน
31
ถูกต้องเห็นไหมทำได้
มันคือตอบ7ค่าตา
น้องแชมป์ข้อไหนจ๊ะ นี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม56 บวก 30 ข้อบน44บวก30ทุกคนช่วยกันคิด
เป็นหนึ่ง ข้อนี้ อันนี้
5 6
ได้คำตอบเท่าไหร่
7 7 7 7 7 7 7
อะไร
ถูก74คำตอบคือ 74 เอาตอบแค่7ตัวหน้าเก่งนะเนี่ย
น่าก็ตอบแค่ 7
เก่งนะเนี่ย
ถ้าตอบแค่7ถ้าไม่ได้ตอบ7
เจ็ด เจ็ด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 เช
7 7 7พี่แชมป์ตอบ
ตั้งจอบชมจอบข้างหลัง
เรามาเขียนข้างหลังด้วยถูก
ถูกไหม
มาเขียนข้างหลัง
อุ้ยเขียนผิดเลข7
มาตะกี้มาตอบตรงนี้สิ
ถูกไหม
นี่มาตอบตรงนี้ถูก70เท่าไหร่
4
ถูกเชิญมา
จืด
ข้อไหนจ๊ะ
คนหลับตาเล่น
ข้อนี้ใช่ไหม ดูมือพ่อ
4 แล้ว
เอาคนนี้
นี่ 4บวก 1เดี๋ยวดิดูมือพ่อนับมือพ่อ4บวก1เป็น5
5 6 7 7 7
5บวก5 6 7 8 9 10นับมือพ่อ ดู
9 10 10
มือพ่อไม่กี่นิ้วถูก10ถูกต้อง
เขียนหนึ่งกับเขียนเลขนี้
ข้อหนานะฮะ
ตอนนี้
ข้อนี้
นั่นแหละ
1 0 0
มาโปรดข้อไหนจ๊ะ67บวก17เหรออุยยากนะโปรดเอาข้อยากทุกข้อเลยอ้าว ฮะ เก่งนะเนี่ย
มาโปรดนับก่อน
เฮ้ยทำไม 6
ได้พ่อให้เวลาคิดก่อนพ่อให้เวลาคิดก่อน84
ดูข้อนี้
พี่แชมป์เอา17บวก42นะครับตอบ
9 5
เยี่ยมเชอหลับตา คนนี้ต้องช่วยคนนี้ต้องช่วย7บวก3เชอดูมือพ่อ
เอาข้อนี้
ข้อล่างเหรอ เชอดูมือพ่อนะ4บวก6นับไปพร้อมพ่อ4แล้ว
5 6 7 8 9 10 10
นะเป็นไง สบายสบาย พี่โป๊ดข้อไหนจ๊ะบนมหาโปรดเร็วมาก ทุกคนช่วยกันคิดนะ18บวก 32
5 7 7 7 7 6
ถูก
6 7 6 7 6 7
ไงล่ะไม่ธรรมดาใคร6 7
คิดยังไม่ออก
9
ของพี่โปรดคือ50บวก6 7 6 7อะไรล่ะ แชร์มาข้อไหน33บวก15คำตอบคือ
8
8ก่อน ตัวหน้า สุดยอดข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เธอหลับตาจิ้ม
นี้
เชิญดูมือพ่อนะ4บวก3นับไปพร้อมพ่อ
5 6 7 8
ดูหยุดแค่ 7 หยุดแค่7
9 10
7บวกอีก 2นับมือพ่อ7แล้วเป็น
7 8 9 10
แล้ว ดูมือพ่อดูมือพ่อพ่อมีกี่นิ้ว
10
ไม่ถึง10
เก้า
ถูกเขียนครับ
ก็จะมันสัตว์นี้
ข้อนั้นละ9เขียน บท
ต้องเอาให้ครบอันนี้
19บวก42คำตอบมาครับ
56
ไม่ใช่
อะไรเท่าไหร่
ใจเย็นๆค่อยๆคิด 19บวก42ใจเย็นๆรอได้รอได้ข้อสุดท้ายแล้ว พอถ่ายคลิปข้อสุดท้ายที่เหลือนั่งทำกันเองได้เลย อ่ะ
หก
ถูกแล้ว6มาแล้วถูกแล้ว
หก
6เท่าไหร่
หก
อย่าพึ่งให้ปลดนับ
หกแล้วก็หนึ่ง
ให้ปลดนับให้ปลดนับใจเย็นๆให้พี่ปลดนับ
41
เท่าไหร่นะ
41
ไม่ใช่เพราะว่า 42 เอ็ดข้างหลังถูกแล้วเหลือตัวหน้า
ต้องมีเลข อ๋อฉันรู้ใช่ไหมที่ฉันพูด อ๋อ
นิดเดียวลูกนิดเดียวพ่อไม่รีบพ่อรอได้
หก หก
รู้ได้ไงอ่ะ
หก
พูดตามพี่เหรอ
ใช่ไหมโปรดโปรดใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่
โปรดคิดก่อนคำตอบคือเท่า
ใช่
กามิลาพูดตาม
ไหร่ ไม่รีบพ่อรอ11 19บวก 42
กามิลาพูดตาม
มีทศ 4 บวก 2
ให้มาโปรดตอบ พ่อไม่รีบพ่อรอได้ สบายมาก
มันเจ็บน่าจะได้หนึ่ง
เล่นอย่างอื่นเล่นได้เลยเสร็จแล้วคลิปสุดท้ายแล้ว รอพี่โปรดตอบเดี๋ยวพี่โปรดตื่นเต้นต้องให้เวลาพี่โปรดคิดก่อนสิใช่ไหมล่ะ
นานจัง
นานที่บางคนคิดช้าบางคนคิดเร็ว บางคนเก่งภาษาไทยบางคนเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมโปรดพร้อมบอกพ่อนะลูก
ฉันเก่งภาษาไทย
แจมเก่งมาแจมเก่งคณิต
60
สุดยอดเขียนเลยจ้ะชนหมัดเร็วชนหมัดเร็ว
ได้ยัง
ได้ยังเขียนเลยลูก อ้าวสวัสดีค่ะก่อนเร็วบ๊ายบาย
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อ
พอแล้วทำเองได้เลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ยัง